เอออุ๊บ โอ้ยตกลงบนอะไรเนี่ย โอ้นี่มันคืออะไรน่ะ โอ้ ฝั่งโน้นก็เป็นเขาวงกตแล้วบนนี้มัน ตัวอะไรสักอย่าง เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าสิ่งที่อยู่ในตู้มันน่าแปลกประหลาดใจกว่าน่ะ โอ้ ตดลงแป๊บ โอ้ นี่มัน มีการโคลนนิ่งหมูเด้งขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยตายเถอะ หมูเด้งเริ่มดังมากจริงๆนะจนมีคนคิดแผนร้ายคิดการร้ายจะโคลนนิ่งหมูเด้ง ไม่ได้หมูเด้งจะมีตัวเดียว เออหมูเด้งต้องมีตัวเดียว จะมีหลายตัวแบบนี้ไม่ได้ ใครกันที่เป็นคนทำแบบนี้ จะว่าไปคนที่ทำแบบนี้ได้ก็ต้องมีแต่ game master ของเขาวงกตนี้เท่านั้นแหละ เจอ โอ้นี่มันเป็นน้ำที่กำลังถูกโคลนอยู่นี่ซึ่งหมูเด้งอยู่ในน้ำนี้ ว่าแต่เราจะช่วยหมูเด้งได้ยังไงนะไม่ให้ถูกโคลนนิ่ง โอ้ แต่ชายก็ดูแล้ว เอ ไม่น่าจะทันแฮะเพราะว่าตอนนี้หมูเด้งตัวเต็มวัยแล้วน่ะพร้อม ที่จะออกสู่โลกกว้าง ว่าแต่ทุกคนใครชอบหมูเด้งบ้างน่ะ ถ้าชอบหมูเด้งอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลหมูเด้งบันนี่ด้วยนะชูบเออ สองแล้วนี่ทุกคนถ้าทุกคนคิดว่ามีหมูเด้งหลายตัวจะดีหรือเปล่า อยากให้มีหมูเด้งเยอะๆไหม แต่ความจริงแล้ว ฮิปโปแคะก็มีหลายตัวนะ ที่ชายก็รู้นะมีหลายตัวเลยทั้งหมูเด้งหมูตุ๋นน้องคากิกระจายอยู่ตามแต่ละสวนสัตว์น่ะ แต่ว่าที่เขาวงกตที่นี่มีแต่หมูเด้ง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 กี่ตัวเนี่ยขอนับแป๊บ โคลนนิ่งหมูเด้งโคลนนิ่งหนึ่งหมูเด้งโคลนนิ่งสองสาม อ่ะสี่ห้าแล้วก็หกที่นี่หมูเด้งหกตัวฮะนี่มันตัวเต็มวัยขนาดแบบเออ
ว้า โอ้
ตูดหลุดออกมานอกตู้แล้วเออ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ ปวดก้น ปวดก้น โอ้ วันนี้ไม่เห็นมีอะไร ล เออ อ้าว อ้าวอ้าว
อ่า
อ้าว อ้าวชายเกิลหมูเด้ง
สวัสดีบันนี่
หมูเด้ง ชายเกิล ชายเกิล ใคร ใครเอาหมูเด้งมาโคลนนิ่งเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ใช่นะสิฉันกำลังดูอยู่ฉันว่าต้องเป็น game master แน่ๆเลยน่ะตอนแรกฉันจะช่วยหมูเด้งออกมาแต่ว่ามันคงไม่ทันแล้วนะเพราะว่าตัวเต็มวัยแล้ว
แข็งมากเลยน่ะ โอ้โอ
เอ้า
โอ้ ออกมาไม่ได้เลยน่ะ เอาทุกอย่างที่มีช่วยหมูเด้งออกมา เออ
เอ๊ะอาจจะต้องทุบให้มันแตก
อา
เอ้า
เออ เออ ไม่พังเลยชายเกิล ทำไงดีเนี่ย
อ๋อโอ้
อือ
เออกระเด้งออกไปแล้ว
โอ้ช่วยหมูเด้งได้แล้ว ว้าว
เออ เออเหมือนน้องน่าจะอึด
หมูเด้งสำลักน้ำแน่เลยน่ะ
ใช่เลยดูสิตาเหลือก ปากกัวเลยน่ะ
ตาเหลือกไปหมดเลยน่ะ โอ้โฮ ตายแล้ว ตายเลย ช่วยหมูเด้งออกมาทุกตัว อือ
โอ้กระเด้งกระเด้งเอ๊ะกระเด้งไปเออเออเด้งออกแล้วเด้งออกแล้ว
อือ เย้ ช่วยหมูเด้งออกมาได้แล้ว <chuckles> ตอนนี้ติดอยู่ครึ่งตัวน่ะ
ฮ่า
ไม่เป็นไร ทุกตัวสามารถที่จะหายใจในอากาศได้แล้ว เดี๋ยวก็คงที่จะวิ่งเล่นกันน่ะ
ใช่เลย นี่มันนี่เออโอ้โอ้ตายแล้วโอ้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 เด้ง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 ของจริงเลยตายแล้วตายแล้ว
โอ้วิ่งเล่นได้จริงด้วยโอ้โอ้ ๆๆ ชายเกิล ชายเกิล ชายเกิลโอ้ๆ ฉันว่าหมูเด้งหมูเด้งอยากเล่นกับ กับพวกเราแล้ว เราเราไม่น่าช่วยออกมาจากตู้เลย
โอ้ตายตายตาย
โอ้ ๆ ตายแล้ว ๆ
โอ้อันนี้มันเป็นร่างก๊อปปี้
ว้าย ว้ายว้าย โอ้ ๆๆ
เยอะแยะไปหมดเลยโอ้เยอะเกินไปฉันก็รับมือไม่ไหว
โอ้ ๆ โอ้ช่วยด้วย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  ทำไงดี ว้าย
โอ้
โดนกระแทกเด้ง ๆ ๆ ๆ
ให้ตายเถอะ
ไม่ใช่แค่หมูเด้ง เราก็เด้งด้วยน่ะโอ้
โอ้โอ้เด้งเด้งเด้งฉันก็รับมือไม่ไหวจริงๆว่าแต่
ๆใช่ๆๆ โอ้ รับมือไม่ไหว ความน่ารักมัน มัน มันเยอะเกินไปน่ะ
เออเออมันล้นทะลักนะ
โอ้ ชายเกิล โดนรุมเร้าน่ะ
โอ
จะโดนรุมเร้า รีบไปเอากล้องมาถ่ายชายเกิลดูนะ
้
ชายเกิลโดนรุมเร้าจริง
โอ้โอ้ช่วยฉันออกจากตรงนี้หน่อยได้ไหม
ๆอดทนหน่อย อดทนหน่อย ชายเกิลอดทนหน่อย ไหวหรือเปล่าน่ะ นี่ ๆ ๆ ชายเกิล บันนี่เอากล้องมาถ่ายชายเกิลแล้ว
โอ้
ชายเกิลโดนหมูเด้งรุมเร้า
เออหมูลุมน่ะ หมูที่แปลว่าฮิปโป
<chuckles> โอ้ บันนี่เด้ง
โอ้หมูเด้งหยุดเด้งแล้วน่ะสงสัยถึงเวลานอนว้า
เฮ้ยไม่เด้งเลยแฮะ ไม่เด้ง โอ้
ย
ชายเกิลเธอเห็นบันนี่กระเด้งไหมเมื่อกี้น่ะ
เออ เห็นทุกอย่างมันกระจุยกระจาย
<chuckles> เออ ชายเกิล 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 ชอบ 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 อึ๊บ กระโดด โอเคเอาใหม่
เออ
ๆ ดูนะ ดูนะ
อันไหนไหนไหน
ดูนะ หนึ่ง สอง สาม
ว้า
ว้าว หมูเด้งพาบันนี่เด้งด้วยนะ
ว
<chuckles>
ดีดไปสักไกลเลยน่ะ
โอ้ เธอลองดูไหม ลองดูบ้างไหม
อันไหนไหนไหนฉันต้องไปอยู่ตรงจุดที่ทำให้แบบหมูเด้งทำให้ฉันกระโดดได้เหรออยู่บนอยู่หลังหมูเด้ง
ฮะ
หนึ่ง
อะ พร้อมนะชายเกิล
หนึ่งสอ
โอ้ ชายเกิลเธอเด้งไปไหนน่ะ
งลงกลางทะเลบุ๋ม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 
<chuckles> เป็นไง สุดยอดนะหมูเด้งเนี่ย <chuckles>
<laughs> แต่เห็นเขาบอกว่าโอ้
โอ้โอ้ หมูเด้งกระโดดดึ๋ง ๆ ดูสิ โอ้ๆ
โอ้
ๆ ๆ เอาแล้ว ๆ
โอ้โอ้ยหมูเด้งหลายตัวก็น่ารักเหมือนกันนั่นเนี่ยแต่ว่าโอ้มันจะเยอะเกินไปนะใช่ใช่ใช่
เออเริ่มเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วชายเกิลโอ้
ฉันเริ่มรู้สึกว่าเยอะเกินไปนิดนึงหมูเด้งตัวเดียวน่าจะดีกว่าโอ้ยฉันหนี
ๆๆ เธอไปไหนแล้วน่ะ เธอไปไหนแล้วน่ะ
ฉันกำลังหนีไปหอคอยแล้วนะพอดีฉันตอน
จริงด้วยอือ
ตอนนี้ฉันต้องการเวลาส่วนตัวสักครู่
เออ ๆ ใช่ ๆ ๆใช่
เอ๊ะ
บันนี่ก็ต้องการเวลาส่วนตัว ชายเกิลรอด้วยสิ
เอามาเร็วมาเร็ว
เร็ว ไป ๆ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  หมูเด้งตามมานะ
แต่เอาจริงชายเกิลก็คิดว่าหมูเด้งก็ต้องการเวลาส่วนตัวเหมือนกันนะ
เออหิวข้าวจังเลย
เพราะว่าที่สวนสัตว์น่ะเขาจะต้องมีเวลาให้หมูเด้งนอนด้วย
เออ จริงด้วย
โอ้ยไปทางซ้ายทางนั้นมันตัน
อ้าว ชายเกิลเธอรู้ด้วย
ก็เพราะฉันเข้าไปมาแล้วไงน่ะ
ชายเกิลเธอวิ่งบ่อย ก็เพราะตัวฉันเป็นดั่งบุ่มแมลง ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
เออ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 เราคาดกันหรือเปล่าโอเคยังเจออยู่
เสียงอะไรน่ะ
จะจะเจออะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ มีเสียงอะไรไม่รู้
เอ๊ะฉันไม่รู้ก็รีบไปหอคอยเธอจะได้รู้ว่ามีอะไรโอ้กระโดดสูงมากเลยแฮะ โอ
โอ้
้
โอ้ ฉันเห็นหมูเด้งมาด้วยน่ะ
โอเคนี่ทุกคนใครได้ไปดูหมูเด้งมาแล้วบ้างน่ะ
ดีกว่า บันนี่ไปมาแล้วที่สวนสัตว์เขาเขียวน่ะ
โอ้เธอไปมาแล้วเหรอทำไมเธอไม่บอกฉันเลยไม่ชวนกันเลยน่ะ
เกิลหายไปไหน แล้วเราคุยกันได้ยังไงเนี่ย อ๋อ เนี่ย ๆ เจอแล้ว ชายเกิล เออ ๆ นี
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
่ๆๆ บันนี่บันนี่ชวนแล้วชายเกิลหลับน่ะเมื่อกี้น่ะ
ไปทางไหน อ๋อ
ไม่ใช่ทางนี้ ทางนู้น
เอาตันตันตัน
ทางนู้นทางนู้น
ใครไปมาแล้วเล่าให้ชายก็ฟังบ้างสิอยากรู้น่ะ
ชายเกิลหลับ ชายเกิลหลับ โอ้ ที่สวนสัตว์เขาเขียวนี่มีทั้งหมี ทั้งเสือ ทั้ง ส ทั้งสิงห์ ทั้งกระทิง ทั้งแรดน่ะ แต่ว่าบันนี่ไปดูแค่หมูเด้งมา
มีเจ้ากะปิไหม
หมูเด้งเป็น เป็นหมู หมูเด้งเป็นหมูด้วย
อ่าฉันว่าหมูเด้งเป็นฮิปโปนะ
เป็นสมเด็จ เป็นฮิปโปอะไรนะ
ฮิปโปแคระ
ฮิปโปโปเตซามัส
ฮิปโปแคะแคะแคะน่ะ
ใช่ไหม แล้วก็แคะอะไรน่ะ ทำไมถึงไม่แงะออกมา
<laughs> แคะเท่าไหร่ก็แคะไม่ออกสักทีเพราะว่าตัวมัน
เอ๊ะหรือว่าฮิปโปมันแคะขี้หูเหรอ โอ้ หมูเด้งมาแล้วชายเกิลหนึ่ง
ว้า
ตัวว้าย
ว
หมูเด้ง
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วเด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้งเดี๋ยวโอ้ว้าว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 
หนึ่งตัวมาแล้ว ว้าย อา หมูเด้งมาโอ้ เราจะ เรา เราจะหนีได้ยังไงเนี่ย
แต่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  โดด
โอ้บันนี่เข้าหอคอย
ต้องให้หมูเด้งพาโดดย้า
บันนี่เข้าหอคอยอ้าย บันนี่เข้าหอคอย อาบันนี่เข้าหอคอย
ยฉันกระเด็นเข้าหอคอยเออเกือบถึงแล้วเลย
ชายเกิลบันนี่เข้าหอคอยไม่ได้เลย
เออเมื่อกี้ฉันเกือบถึงหอคอยว้ายหมูเด้งกันไม่ให้เข้า
โอ้ บันนี่จะไปหอคอย ว้า บันนี่โดนด
เอี อโอ้แต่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 แล้วแต่แล้ว
ด ขึ้นหอคอยไม่ได้เลย ชายเกิล เร็ว ๆ ๆๆ
อึ๊บ
เออ จะ
อ๊บ
โอ้มันไปดีดชายเกิลแล้ว
โอ้
อา บันนี่เข้าหอคอยได้แล้วน่ะ
โอ้โดนดีดออกจากหอคอย
กั้น ๆ ๆหาอะไรกั้น หาอะไรกั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อเอารั้วกั้น นี่แน่
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
อาบันนี่ไม่สนใจหรอกว่าใครจะเข้าได้หรือเข้าไม่ได้ บันนี่กั้นไว้หมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันกำลัง
ว้าย มันพังรั้วมาได้ ชายเกิลช่วยด้วย
ตายเถอะตอนนี้ฉันอยู่ในเขาวงกตน่ะ
ไม่เอา ๆ ๆ ไม่เล่นแล้ว อึดอัด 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 หมูเด้งอึดอัด หมูเด้งมา โอ้ หมูเด้งมาอยู่ที่บันนี่หมดเลยน่ะ ให้ตายเถอะชายเกิลมาอยู่ไหนเนี่ย
เอ้า อ้ายหมูเด้งอยู่กับฉันข้างล่างตัวหนึ่
ว้าย โดนดีด
ง โอ๊บโอ๊บโอ้ยรีบเข้าหอคอยดีกว่ารีบเข้าหอคอยดีกว่าอย่างน้อยโอ้จะถึงหอคอยแล้วจ้า
หอคอยไม่ได้ โอ้ โฮ มันเด้งอีกแล้ว โอ้ เข้าหอคอยไม่ได้ ช่วยด้วย โอ้ บันนี่โดนดีดขึ้นมาลอยได้
โอ้
ว้าว เข้าออกมาไม่ได้อยู่ โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เมื่อกี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เมื่อกี้เห็นผ่าน
โอ้ดี ๆ
ตาแวบๆโอ้
แต่ก็ ไล่ โอ้ ดีด โอ้ เข้าเขาได้แล้ว เย้
มาเร็วมาเร็ว แกงลูกหมู
เออ
แกงลูกหมูทั้งเจ็ด
แก๊งลูกหมูเด้งเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หมูเด้งหกตัวและหมูบันนี่ตัวหนึ่งเป็นแกงลูกหมูทั้งเจ็ดน่ะ feel เหมือนคนแค่ทั้งเจ็
จะรอดไหมว้า หมูเด้ง
ดโอ้
หมูเด้งพาเราเด้ง
<laughs> อยู่กับหมูเด้งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยกว่าหมูเด้งจะง่วงนอน ตอนนี้ชายก็รับบทพาหมูเด้งเข้านอนแล้วนะทุกคน แฮ่สงสัยเจ้าหมูน้อยตัวนี้ energy เยอะ พอเล่นเล่นเล่นเด้งเด้งเสร็จก็คือแบบว่าหมดพลังเลิกไล่เลิกเด้งแล้วเลิกสวบ <laughs> งั้นตอนนี้ชายก็ขอให้เวลาหมูเด้งนอนหลับพักผ่อนก่อนนะทุกคน แก๊งหมูเด้งโคลนนิ่งทั้งหลาย เอ จัดที่นอนให้เข้าไปนอนในหอคอยดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยนะ และที่สำคัญถ้าชอบหมูเด้งมากๆก็กดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเลย เข้านอนเข้านอนเจ้าหมูเด้งน้อย ไปไปไปเข้านอนเข้านอนเข้านอน